เาไปให้อาตัวขาเผาใบไม่บอกไปที่ขาวข้าวกำบันะ้ระซาม่ากระสามบ้านบ้านอะไริบเอาหปเ็ข้าเผาใบไม่บอกข้าวเผานะบ้าไอยางข้าวเดินเมอดข้าวบอลเ่อช้าสามในห้าสิบอ๋บห้าไปนี่หานขายกลามจากแถวแถวเงงอนนำแล้วบัวเแล้วมาสิบสาสองมาเจ้าห้า กันราเท่ากบร้อผาวสกว่าสกว่าได้นะไมน้อยิแปบ้านทองมังรามาเวรกไรมาทันทีเวรหันไข่ขลามเอาขลามข้าวผ่าวกระดชิปีเอลา้ใคไปซื้อขลามสิบบ้างกระชากสิบสมส

นี oh high, ่เขาเจ้าขายแต่ข้าวลามเนาะเห็นดมาข้าวลาบตัดนี้มาจะมาไปหาเพราะแช่แถวบ้านไหนแบบนึงอันนี้ผมเป็นบ้านนาทางอนบ่อนี่แถวนี้แถวที่บ้านนาทางอนบ้านข้าวบ้านมะพร้าวเผาข้าวเผาเผาแน่แน่บริสตอแบบนี้คู่บุคคลมันเนี่ยไป้ล้วโอ้โหหยั่ง สบายดีกตัวนี่นะอืมาสบายดีลูกมาพี่ลูกเานั่งพี่ปดวันนี้มปนั่งพี่ได้อือ่ะมามามาพี่อันนี้ว่าผูกผูกแปดว้านนังออนั่งหันบอกอนี่ก็พากันมาหอดบันทงมังแล้วเอาสขาลูกตาาลูกาังยังสมดยังสองี่ อ๋อนีเ uh> uh ้ม uh ังนทองนนี้ั uh> ันนี้2ละยังสมานสคนล้ยังยังสบายดีนี่ยังเช้าอันนี้เป็ยังหัวนี่ร่มมัผมดื้อ่อะร เห็นาปกินเเป็นสองคนยังว่าตายตายแล้วโชเห็นห้าคนตายหล่อนปตูนะมาอยากมาเรื่องทีาคุณนึงไปเห็ดเวียกินมังสันทอง่บ่เออคุณนึงไปเห็ดเวียกมังสันทองแม่นเบิดแล้วนี่นะยังอีกคุณนึงสีละลานเป็นลมเดี๋ยวเบิ่งนอหน้าพ <Um ี่ลูกแกซ้ไปฝากไหมฮะฮะฮเะ อันนี้มันคูแฟดอันนี้คูแฟดหน้าตาาหน้าตาเราจะขึ้นอาบาอกอกันแล้วคุ้มนกันซื้อกันนี่บอกเลี่ยงรอนวะไหกาวอยู่อันนี้ปัจจุบันก็ใส่ยูบ้านทงมังนอตอนนี้นี่กระบาด กับอาเบย่ยมดามคนอยู่บ้านทองมกินข้าวลาดมลูกก็กินอันนี้พรเปอมดแตเออ่นก็เป็นคอคนอ่มแลูกลมาแต่คอยงบ้มาวันเดียวนี่ควแะละมาวันเดียวมาวันเดียวเนี่

ข้ายใน่ปีแล้่นี่นีจริงไหรอ่่่านมัีล้หต่างประเทศเอาลาบสี่ลาบมหามายาเพินประกาสร้งลาบสร้งอย่างม่ให้กินมีกระยาบบุฟเลาบดูล้ายังขาดแต่หัวเสือลาบ้านจะหันจะคองกระเป๋อ ไว้นะหัวเสือฮมาไว้ขนาดเอกนกีห้าเองนกด็โตันะี่ลห้าด้มาเมาอยู่อ่ะาด้วเมานยมือเนาะซื้อมือเนาะเอาไว้วดจับบานเนี่ยซื้อลิ้นวัดมืออมวันหนึ่งเน้อนอยมน่ เพลเพลที่บุญกองบุญบุญกองข้าบุญกองเจ้ไปถามบุญกองอยู่บ้านนี่เนี่ไม่อยากให้หูวซื้อมือวันนี้วดเออเจ้ากับพ่อใจสอนเขาฝ่ายบ้านเออจะมักไกสอนกับไก่สอนดีวยเหระอันนี้ต้นบุกมงคลต้นบุกมงโลโลเซิงคนเราสันเปิดมาหน่วยปกองไงต้นบุกมงคลต้นนี้ าวานสิงานคแม่ช่วงนี้ต้อเช้าเห็นกบม่แม่เห่วยจะได้จะปีวเอาลงตลอดเลยสามสาเนสาาเนเในเกยใหญ่เกย์ใหญ่ใจดีสิไปมอบทุบแลลน้ำพร้อมด้วยเงินให้เงินดีเพ่อนหาก็เสียจะเป็นให้เแค่ไหนค่ะไม่ใจดี คุณหญิงดีใจได้ทำบุญดีใจแล้วใทำบุญหญใหญุุ่่เดี๋ยวคืเข้าออกจากอกเราไนึงสวนส่วนจงไปตไดีที่าเบิ่งตัวโเลยี่ไปฉันพีได่ก็จะเขียมเลยเพะว่าพรจิโทหาทิได้มานนะานนั้า จัวไม่ไมิติจัวไม่เพรสิมานะนะนี่เขาเชียมุงหนาไปพูดละยุขคางวัดพูดละบอลจีบเบยมอบให้งนันดี แล้วจังนั้นก็เข้าหนาบไปเลยกอหอมนะเ <c oughs> ดทาตุกป่านอยู่หันสีขาวๆติสโตติตัวต่ำม,มันนะเป็นทาตุกปานล่ะ มันตีอยู่ข้างวัดเนาะข้างวัดกำเนือหลังตลาดน้อย

ไปครับไป นำมามาทานเพื่อนกินแพะกับกรบพุกนำยูโรกุกคแล้วเพื่อนไปโมไปทานนะนะเพื่อนไนกับนังเินไปบอกับเจ้าพิ้กันมาบนี่นี่นี่

นี่แ็มันพาคนมาสังเกตอยูบานั่นผู้ายมันเห็นเพ่อนแม่าแม่หญิงก่แมาเน้าเน ข้าวเจ้าฮะขาวเลี้ยมขวสาบข้าวเหลักง่ายจะมีข้าว้าวสาบพดเลยู้ดเลยโยยกไปแ้บเค็มด้วยนะโยกไปตุ่บาทุกโยกไปเนยอืมโยกไปรถโยกเ้้เค็มแอบเข้าไปนแบเข้านนนตกเค็มนนี่นจ้น้ันน่อืนันน้ำนนั่นก็ยกุ้นใด

แปวอยู่พีแปวเอ้ยตะแปวเอ้ยพีพีพีเอสอันเนอนี่แปวเฮดอันเดอร์นี่ฮะเฮดหนังนี่ถูกไม่ถูกนีไม่ถูกมาใส่ตัวตัวตัวใส่ได้ต่ำมโห

เนี่ยฮามาตอนนี้มายามบ้านทองสายเนาะอยู่ป่าพังหรือว่าเออ่นนสว่างนี่เจ,จ,จกับมานั่งถ่ายเวลาเจเนี่เจ,จ เจตัวเจจัดเนาะอันนี้ก็จะเป็นบ้านป่าพันธ์นนสว่างเนาะหรือว่าป่าพังโอ้พวกไม่ควัากำลังเพชรเลือดแปลงเพชรสุก,กิน ด้วยดยโดยตีกันยังไงวะอูอยู่ในซุ้มยังตีกันอยู่วะเขาจันม่หยามเหมือนมันคือทันโน่ออกาลินไหอ้าวไม่ควัวเหลียวหน้ามายิ้มตะก้องเลยดู <'t> <liers> re ัง้ผัวต่างประเทศอยู่ใชไใครเน่ยโบย่านตีผัวต่างประเทศนะซอบแคแดอค่แดโบย่านโอ้ไปเห้เบียดเข้าี นี่กลังขวดซีเป็ดเจนแงกไปนี่ไปเดี๋ยวนี้จักได้มันบ่เนี่ยนี่จะใรอันนี้ก็ทิต้มเป็ดเจใบ้าขึธรรมชาติไปปะคามพไปบ้าไปบาไป้าไปบ่ลายบ่ลายบ่ลายในเรื่องด้เรื่องส้มแห้งดีแม่แล้ว ซอสมีดมาตัดกระดูะกดใส่แกงอย่างนั้นเพื่อนกระดนยกแคมห้องน้ำตามเคยห้องสุรปทานมแมนน่นห้องสุรปทานกับเจ้งห้องสุรปทาน นไปกระเพราเต็มปลูกไว้หน้าบ้านเลย จบโทนี้เด้อที่ติดตามคลิปต่อไปเนาะครับกันมากระดไลค์กดแชร์เด้อกดติดตามให้ได้แห้งดีเนาะอ่ะบ๊ายบาย